หินนี่มันพูดได้เหรอวะ
มึงไม่เคยดู Everything เหรอเออเรื่องนึงหนัง multiverse
เชยสะบัด
เฮ้ยมึงพิมพ์อะไรวะ
รีวิวหนังไง คนจะได้ไม่ต้องมาดูเสียเวลา
เฮ้ยมึงให้คนดูก็ตัดสินเองสิ มึงมีสิทธิ์อะไรวะ
ก็สิทธิ์ของผู้บริโภคไง ที่กูทำเนี่ยก็เพื่อประโยชน์ของผู้บริโภคคนอื่นด้วย
มึง เป็นศูนย์กลางจักรวาลเลยไงวะ
มึงรู้ความลับกูแล้วสินะ
ฮะ
กูคือเอเลี่ยนจากศูนย์กลางจักรวาลใน sector 45
อะไร
กูคือ
ไม่มึงอย่าเป็นเรื่องดิ
มึงฟังกู
ไม่ มึงไม่มีสิทธิ์ ไม่มี สิทธิ์
เฮ้ยมึงฟังกูก่อนดิคือกูแล้วมึงฟังกูก่อน
ฟังอะไร เออฟังอยู่
โอ้ยเถียงกันไปเรื่อยเถียงกันชาตินี้ก็ไม่จบ
กูคือเอเลี่ยนจากศูนย์กลางจักรวาล
แต่ถ้าชอบดูหนังครบๆ ICT มีหมด ทั้งโรแมนติก comedy ดราม่า horror thriller experimental ICT ก็มี กับงานพี่ครับขอ educate ได้ไหมครับ งานฉายภาพยนตร์สั้นจุลนิพนธ์จากเอกภาพยนตร์ ICT ศิลปากร วันที่ 22-26 พฤศจิกายน ที่ BACC ชั้น 1 เดินทางง่ายใกล้ BTS สนามกีฬาแห่งชาติ งานนี้เข้าชมฟรี